ซึ่งมันก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลตามมาก็คือว่า เรือดำน้ำ ลำเดียวที่ฟิลิปปินส์มีความต้องการ มันอาจจะไม่ได้ช่วยครับมาสร้างความสมดุลเกิดขึ้นได้ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน เขามองว่า ความเป็นประโยชน์นั้นมันเป็นประโยชน์เพียงแค่เล็กน้อย แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่เป็นประโยชน์เลยครับ หากว่าฟิลิปปินส์นั้นจะนำเรือดำน้ำแค่ลำเดียว ไปทำสงครามกับจีนในพื้นที่สีเทา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค Sniper ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบโลกครับ รวมถึงในประเด็นทางด้านการเมืองและการทหารนำมาเสนอกัน ข่าวนี้ก็จะเกิดในประเทศอาเซียนครับ โดยเฉพาะประเทศฟิลิปปินส์ ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะมาแรงแซงทางโค้ง ในแง่ของการพัฒนากองทัพอย่างก้าวกระโดด ดีไม่ดีอาจจะแซงไทยก็ได้ ก็เป็นผลพวงมาจากว่า มันมีกรณีข้อพิพาททางด้านดินแดนระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน มันก็เลยทำให้ฟิลิปปินส์นั้นมีความจำเป็นครับ ต้อง ขยายกองทัพอย่างเร่งด่วน ความหวังของฟิลิปปินส์นั้นคงไม่ได้มีการเข้าไปสู้รบปรบมือกับจีนหรอกครับ เพียงแต่ว่าเขาก็มีความจำเป็นละ ที่จะต้องมีอาวุธที่ดี มาป้องกันประเทศ และหนึ่งในอาวุธที่ฟิลิปปินส์มีความต้องการนั่นก็คือ การขอซื้อเรือดำน้ำโจมตีเป็นลำแรกของประเทศครับ และถ้าหากว่าฟิลิปปินส์ทำสำเร็จ ก็จะทำให้ฟิลิปปินส์นั้นก็จะกลายเป็นชาติอาเซียนอีกชาติหนึ่งที่ประจำการด้วย เรือดำน้ำ ในขณะที่ไทย ดูแล้วว่า มีความเจริญนะ ฝ่าฟิลิปปินส์ ก็ถือว่าไม่แพ้แล้วนะครับ ทั้งระบบเศรษฐกิจก็ถือว่าดี แต่ก็ต้องล้าหลัง หากว่ายังไม่มีการประจำการด้วยเรือดำน้ำไม่ว่าจะ made in อะไรก็ตามแต่ครับ ไทยยังตกเป็นรอง เรื่องนี้ครับมันก็ได้รับเสียงสะท้อนมาจากรัฐบาลฟิลิปปินส์ ที่เกี่ยวข้องกับการขยายอำนาจ ของจีน มายังพื้นที่ของทะเลจีนใต้ แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มันก็มีทั้งเสียงที่เห็นด้วย กับไม่เห็นด้วย ทั้งภายในกองทัพเอง หรือจากคนนอกกองทัพเอง เขาก็บอกว่าในประเด็นที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับจะมีการเข้าไปซื้อเรือดำน้ำขึ้นด้วยพลังงานดีเซลไฟฟ้านั้นดูแล้วว่าอาจจะ เป็นการใช้เงินที่ไม่เกิดประโยชน์สูงสุด ก็เนื่องมาจากเหตุผลที่บ่งบอกว่า เรือดำน้ำนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเขี้ยวเล็บที่มีพิษสง จงอย่าลืมว่าฟิลิปปินส์ ไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำไปคานอำนาจกับประเทศใกล้เคียงในอาเซียนด้วยกันเอง คือถ้าหากว่าฟิลิปปินส์นั้นมีการซื้อเรือดำน้ำเพื่อไปคานอำนาจกับมาเลเซีย หรืออินโดนีเซีย แบบนี้ก็พอฟังได้ แต่บังเอิญว่าฟิลิปปินส์นั้นต้องซื้อเรือดำน้ำไปคานอำนาจกับจีน นักวิเคราะห์ก็เลยมองว่าดูแล้วก็ไม่น่าเป็นเหตุผลที่มันสมเหตุผลมากนัก นักวิเคราะห์ก็เลยมองว่า อาจจะไม่สมประโยชน์มากนักครับ เพราะว่าเพียงแค่เรือดำน้ำไม่กี่ลำ แต่จะต้องไปต่อกรกับกองเรือดำน้ำของมหาอำนาจจีน น่าจะเสียเปรียบ เพราะว่าเรื่องนี้ครับก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจากประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ การที่ฟิลิปปินส์นั้นมีการประกาศว่าประเทศของเขาอยากได้เรือดำน้ำก็ถือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงกองทัพฟิลิปปินส์ให้เกิดความทันสมัยในระยะยาว โฆษกกองทัพเรือฟิลิปปินส์นั้นก็ได้มีการมากล่าวเสริมว่า ฟิลิปปินส์นั้นต้องการที่จะมาเปลี่ยนแปลงการป้องกันจากด้านในสู่ภายนอก เราอาจจะไม่ได้เป็นกองทัพเรือที่มีขนาดใหญ่ เราต้องการสร้างกองทัพเรือที่สามารถดูแลสิทธิของตนเอง ในดินแดนของตนเอง อธิปไตยของตนเอง จีนนั้นก็มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านมานานแล้วครับ ในเรื่องของการอ้างสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเอง มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ หรือบรูไน ประเทศเหล่านี้ก็อ้างสิทธิ์ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันจีนไม่ยอมนะครับ จีนนั้นก็ยังคงยืนยันเรื่องของประวัติศาสตร์ ทะเลจีนใต้ก็ต้องเป็นของจีน แล้วก็ไม่สนศาลโลกด้วยครับ เพราะว่าศาลโลกเนี่ยเคยได้มีการตัดสินว่า พื้นที่ ที่ฟิลิปปินส์นั้นมีการร้องศาลเนี่ยมันก็เป็นอธิปไตยของฟิลิปปินส์แต่จีนไม่รับศาลโลก เพราะฉะนั้น จีนเขาก็ยังคงใช้คำว่ามหาอำนาจนะครับมาเบ่งกล้ามใส่ฟิลิปปินส์โดยที่ไม่สนหลักสากล มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเข้ามาปะทะกันบ่อย โดยเฉพาะอดีตเรือยกพลขึ้นบกของสหรัฐครับ ที่มันก็ขึ้นสนิมเกอะฟิลิปปินส์ก็นำไปจอดเทียบท่าอยู่บนสันดอนโทมัสที่ 2 เพื่อเป็นการอ้างสิทธิ์ว่า ดินแดนตรงนี้มันเป็นของฟิลิปปินส์ก็มีการส่งทหารเข้าไปประจำการบนเรือ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวครับที่ต้องมาปะทะกันครับ ระหว่างเรือหน่วยยามฝั่งของจีนกับ กองทัพฟิลิปปินส์ ในแง่ที่ฟิลิปปินส์นั้นก็ต้องการส่งเสบียงไปยังเรือลำนี้ จีนก็เอาเรือหน่วยยามฝั่งเข้ามาขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง หรือว่าเลเซอร์ จนกระทั่งเหตุการณ์มันก็มีการยกระดับขึ้นมา ถึงขนาดจะต้องใช้ขวานกันแล้วครับในงานนี้ เรียกได้ว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่ระหองระแหงกันมานานนะครับ แต่ว่าด้วยเงินทุนงบประมาณของฟิลิปปินส์นั้น แน่นอนละพวกเขาก็คงจัดซื้อได้เฉพาะเรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซลไฟฟ้า ถึงแม้ว่าอเมริกานั้นได้เข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบ และฟิลิปปินส์ก็มีการอ้าแขนครับให้อเมริกานั้นสามารถที่จะมาสร้างฐานทัพในฟิลิปปินส์ได้ แต่ฟิลิปปินส์ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ เรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เพราะว่ายังไงครับอเมริกาเนี่ยเขาก็คงไม่ขายอยู่แล้ว คือจะขายให้เขาก็ต้องดูครับว่าเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพพอในการที่จะเอื้อมถึงเหมือนกับออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นหากว่าฟิลิปปินส์อยากจะได้เรือดำน้ำนะครับ ประเทศที่หวังได้ก็จะเป็นประเทศที่ผลิตเรือดำน้ำก็ได้แก่ฝรั่งเศส สเปน เกาหลีใต้ อิตาลี เยอรมนี และณขณะนี้ครับกองทัพเรือฟิลิปปินส์นั้นก็จะมีกองเรือที่มีขนาดไม่ใหญ่มากครับ มีจำนวนเรือที่ไม่มากพอ อย่างมีเรือตรวจการเรือฟริเกตก็มีเพียงแค่2ลำ เรือคอร์เวตก็มีเพียงแค่ลำเดียว เพราะฉะนั้นขนาดเรือเหล่านี้นะครับก็ยังคงไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับเรือจีนได้ หรือจะมีการมารักษาอำนาจอธิปไตยของตนเองได้ ฟิลิปปินส์นั้นก็ยังคงต้องไปพึ่งพาสหรัฐอเมริกา แต่ว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็คงจะไม่มีการออกโรง ช่วยเหลือทางทหารต่อฟิลิปปินส์มากนักครับในช่วงเวลานี้ หากว่าฟิลิปปินส์นั้นจะมีการไปซื้อเรือดำน้ำ ก็ต้องขอบอกว่า ก็เหนื่อยนะฮะ เพราะว่าเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซลไฟฟ้า1ลำเนี่ยนะครับราคาณขณะนี้ก็น่าจะตกมาที่ลำละ500ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วครับ มันค่อนข้างที่จะแพง ถ้าหากว่าฟิลิปปินส์ต้องซื้อนะครับพวกเขาเนี่ยต้องใช้งบประมาณด้านกลาโหมเกือบทั้งหมดเลยครับในปีนั้น และจะไม่มีงบประมาณตัวนี้นะครับไปใช้ในส่วนอื่นๆ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาอย่างมาก ซึ่งมันก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลตามมาก็คือว่า เรือดำน้ำ ลำเดียวที่ฟิลิปปินส์มีความต้องการ มันอาจจะไม่ได้ช่วยครับมาสร้างความสมดุลเกิดขึ้นได้ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนเขามองว่า ความเป็นประโยชน์นั้นมันเป็นประโยชน์เพียงแค่เล็กน้อย แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่เป็นประโยชน์เลยครับหากว่าฟิลิปปินส์นั้นจะนำเรือดำน้ำแค่ลำเดียว ไปทำสงครามกับจีนในพื้นที่สีเทา